โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแพลตฟอร์มหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารตัวใหม่นะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆเนาะ ก็สำหรับแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ จะเป็น ลักษณะของการลงทุนนะครับ ซื้อหุ่นยนต์เพื่อรับปันผลนะครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับเป็นเว็บสำหรับสายลงทุนนะครับ สายฟรีเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นได้เนาะสำหรับเว็บนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครนะครับที่เป็นสายลงทุนเนี่ยแล้วสนใจอยากจะลองหาเงินออนไลน์เนี่ยก็สามารถที่จะรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยการลงทุนขั้นต่ำของเว็บไซต์เว็บนี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งก่อนเราจะไปพูดถึงวิธีการในการสร้างรายได้เนาะก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปเนาะเพื่อนๆก็สามารถที่จะจิ้มนะครับลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับหลังจากที่จิ้มลิงก์ใต้คลิปเนาะมันก็จะมาโผล่ที่หน้าลงทะเบียนนะครับ วิธีการลงทะเบียนก็ไม่ยากนะครับ แค่เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้ รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับ ส่วนรหัสคำเชิญก็สามารถที่จะกรอกตามโค้ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแบบนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการกดลงทะเบียน แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัวเว็บไซต์เนาะซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยขั้นต่ำในการลงทุนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะว่ากำไรเนี่ยมันได้อะไรยังไงนะครับ เราก็จะกดไปที่สัญญาซื้อตรงนี้เนาะ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกรับความเสี่ยงได้นะครับ โดยที่ การลงทุนเนี่ยมันจะมีขั้นต่ำอยู่ที่ 3 วันไปจนถึง 30 วันนะครับ ก็ อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะ ลงทุน 1,000 บาทนะครับผม แต่ขอระยะสั้นก็คือแค่ 3 วันเนาะ ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ หลังจากผ่านไป 3 วันปุ๊บ เพื่อนๆก็จะได้รับเงิน 1,000 บาทเนี่ยกลับคืนมาพร้อมกำไรอีก 60 บาท นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดเป็น 7 วันก็จะเป็น 154 บาท นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็น 15 วันก็ 375 ไปจนถึง 30 วันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ รายได้หรือว่ากำไรเนี่ยอยู่ที่ 900 บาท จากการลงทุน 1,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับ นี่เราก็สามารถเลือกดูเอาตามความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ จะมี 1,000 3,000 8,000 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้แนะนำก็แนะนำเป็น 2 ตัวนี้ 1,000 กับ 3,000 บาทเนี่ยถือว่าอยู่ในเรทที่น่าจะพอรับความเสี่ยงได้ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น หมวดหมู่ในการลงทุนเนาะ โดยถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจอยากจะลงทุนนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะเห็นกับคำว่าเติมเงินนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราก็สามารถที่จะจิ้มได้เลยว่าเราจะเติมเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมจะเติม 1,000 เนาะ ผมก็จะพิมพ์มา 1,000 แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็ให้เพื่อนนะครับก๊อปหมายเลขบัญชีไปเติม หลังจากนั้นก็เอาสลิปมาวางแล้วก็กดยืนยันนะครับผม แล้วก็จะมีเกี่ยวกับแอดมินด้วยนะ ฝ่ายบริการออนไลน์ตรงนี้ก็ลองกดเข้ามาดูได้ ก็จะเป็นช่องทางแอดมินนะ เผื่อติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์สอบถามแอดมินตรงนี้ได้เลย นะครับผม แล้วก็ พาไปดูในส่วนการถอนเงินกันนะครับ นี่ การถอนเงินเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องเลือกบัญชีธนาคารที่เราจะผูกก่อนนะครับ ว่าเราจะถอนผ่านบัญชีอะไรเนาะ แล้วก็จะมีให้ใส่ชื่อ ใส่หมายเลขบัญชี แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ หลังจากที่เราทำการผูกบัญชีเสร็จนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้เนาะ ซึ่งเราก็มาดูนะครับ การถอนเงินนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีถึง 1 ชั่วโมง สามารถถอนได้ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึง 5 ทุ่มนะครับ โดยขั้นต่ำในการถอนแค่ 30 บาทเท่านั้นเองนะ โดยในแต่ละวันเนี่ยสามารถถอนได้วันละครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองถอนให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดถอนเงินเข้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้นะครับ ผมสังเกตเห็นว่ามันจะมีรหัสผ่านในการถอนนะ โดยเราต้องไปตั้งก่อนนะ นี่เปลี่ยนรหัสผ่านการถอนเงินนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าสู่ระบบของเรานะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านที่เราจะใช้ในการถอนได้เลยโอเค ก็ตอนนี้ผมทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเงินเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็เมนูต่อไปจะมีเมนูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตข่าวสารต่างๆของทาง เว็บไซต์เนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ การเชิญเพื่อนอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถที่จะไปทำกันได้นะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับพวก เหรียญคริปโตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของการเชิญเพื่อน เนาะ นอกจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ หน้าเว็บก็มีประมาณนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ลองไปศึกษารายละเอียดต่างๆได้จากคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ